โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวแคมป์ทุกท่านนะฮะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง นักรบแคมป์นะฮะ ก็วันนี้มารีวิวของนะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นเบาะที่สามารถ เป่าลมเข้าเองได้นะครับ เป็นเบาะพองลม แต่ว่า จะสามารถที่จะพองลมเองได้นะฮะ ผมสั่งมา สองแบบนะครับ แบบหนึ่งก็คือนอนสองคนนะฮะ ตัวนี้นอนสองคนนะฮะ จะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือ นอนเดี่ยวนะครับ นอนเดี่ยวนี่ซื้อสั่งมาสองชุดนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเปิดดูว่า ข้างในเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวเล็กนะฮะ ผมแกะก่อน แกะเลยนะฮะ อันนี้ สองตัวนะฮะเป็นของ Naturehike เขาแพ็คมาอย่างดี ก็ใส่ถุงเป็นถุงซิปนะฮะ สองตัวนะฮะ อันนี้ ขนาดของเขาอยู่ที่เขาบอกว่าความกว้างอยู่ที่60เซนนะฮะ ความยาวก็จะ185เดี๋ยวมาดูว่า ขนาดจริงๆจะเท่าไหร่นะครับไปดูข้างใน มาแกะก่อนเลย ก็แพ็คอย่างดีฮะ มีถุงใส่ให้อย่างดีนะครับ เขาบอกว่า ความยาวนะครับ ที่เรายังไม่ได้กางนะครับพับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ที่ ประมาณ 30โอเค30เซนนะฮะ1ฟุตพอดี1ฟุตนะฮะ1ฟุตพอดีครับ อยู่ที่1ฟุตพอดีนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ เดี๋ยวดูก่อน เท่าไหร่15เซนนะฮะ15เซนไปแกะดูข้างใน อันนี้คือนอนคนเดียวนะฮะ แกะดูเดี๋ยวแกะทดลองเลย สีน้ำเงินผมสั่งมา ของ Naturehike นะครับสีน้ำเงิน นี่ ด้านในเขาก็จะมี ตัวนี้น่าจะเป็น เรียกว่าอะไรอะ ดูก่อน เป็นอะไรแผ่นปะนะอ๋อเป็นแผ่นปะนะฮะ กันรั่วหรือเปล่าประมาณนั้น มี2แผ่นนะครับให้มา อันนี้เราต้องเก็บไว้ ตัวนี้ นี่นะฮะยี่ห้อ Naturehike นะฮะ ผมจำชื่อรุ่นเขาไม่ได้ เดี๋ยวมาแกะดูกันมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะก่อนแกะผมถ่ายรูปกัน โอเคเดี๋ยวมาแกะดูกันครับ เขาก็จะมีตัวล็อกให้ เป็น ยางแบบนี้นะครับยางยืด เขาบอกว่าถ้าเราแกะแล้ว นี่ ไกล ออกมาดู ตัวนี้จะเป็นหมอนนะฮะ ด้านนี้เป็นหมอนเดี๋ยวมาเป่าลมเขาดูก่อน เพราะว่าให้เปิดเลย ตัวนี้ก็จะมีจุก สำหรับเปิดให้ลมเข้านะครับจะเปิดดูนะครับ อ๋อได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับ พอเราเปิดเสร็จนะครับมันจะมีลม เข้าเองแล้วทำให้ตัวนี้พองตัวนะครับ เพราะว่าต้องรอกี่นาทีผมจำไม่ได้นะเดี๋ยว เปิดไว้ก่อน นะครับอันนี้เปิดรอไว้ก่อนนะครับว่า เวลาเขาเปิดลมเข้าแล้ว ใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวจับเวลาแป๊บหนึ่ง โอ้ไม่จับยากแล้วทีนี้ ไม่จับผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 15-10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดตัวนี้รอ อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเปิดตัวใหญ่รอนะครับตัวนี้เป็น เต็นท์ขนาดไม่ใช่เต็นท์ เป็นเบาะที่นอนสำหรับ2คนนะฮะ แกะเลยสีน้ำเงินเช่นกันนะครับผมสั่งสีน้ำเงิน นี่เลย ไว้ก่อน อันนี้ก็แพ็คมาดีมากนะฮะ เดี๋ยวแกะดู ด้านใน ก็ใส่ถุงอย่างดี ก็เหมือนกันนะฮะ เขาแพ็คมาดีมาก ซองก็สีเงิน ซองนี้น่าจะกันน้ำได้ด้วย ดูลักษณะเหมือนจะกันน้ำนะฮะ จริงหรือเปล่าไม่รู้ ลองดู กันน้ำได้หรือเปล่าไม่รู้ มาดูครับ อันนี้2คนครับ เขาก็จะมี น่าจะแผ่นฝาเหมือนกันนะฮะ เหมือนกัน เก็บไว้ก่อน แล้วก็มีตัวรัดเดี๋ยวมาวัดดูก่อนว่า ความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับ ในขณะตอนที่ เรา จะไม่แกะนะฮะ ดูกัน ความยาวอยู่ที่60นะครับ65นะฮะ65ความกว้างนะครับ65ขณะที่เราเก็บอยู่นะครับประมาณนี้ ถ้าเปรียบเทียบว่าความสูงก็ได้นะ สูงขนาดผมนั่งก็อยู่ประมาณนี้นะฮะที่เราเห็น ก็เดี๋ยวความกว้าง อยู่ที่ อันนี้ก็เท่ากันนะครับใหญ่กว่ากันในนิดเดียวเองแค่ตอนนี้18นะฮะ18เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เอาให้เร็วๆเลยมีเวลาน้อยนะครับในการรีวิว กลางรอ อันนี้แบบ2คนนะฮะ เอาก่อนเอาออกก่อนครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน อันนี้แบบ2คน โอ้ ว่างอยู่นะฮะ2คน โอ้อันนี้เริ่มพองแล้วครับ เริ่มพองแล้ว ใช้ได้ อันนี้ก็ของ Naturehike เช่นเดียวกัน ก็มีจุกเหมือนกันครับเดี๋ยวเปิดดูเลยนะครับ พอเราเปิดเสร็จนะครับ จะได้ยินเสียงลมเข้าได้ยินครับตัวนี้จะดังหน่อย งั้นเปิด2ทางเลยอันนี้มี2ทางนะฮะ จะได้เร่งความเร็วหน่อยด้านนี้ด้วย เอาทีเดียว2ทางเลย รอดู นี่โอ้ สวยงาม อันนี้ถ้ามี2อันสามารถติด เอามาติดกันได้นะฮะ ตัวนี้ หมอนสามารถเป่าลมได้เดี๋ยวมาเป่าลมกันดีกว่า ตัวนี้เขาบอกแกะไง แกะชั้นแรกแกะชั้นแรก อ๋อ ถ้าเราจะเป่าลมเข้านะครับตรงหมอนนะครับเป่าลมเข้าให้แกะฝาแรกนะครับมีหางปลาอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเราจะเอาลมออกให้แกะอีกด้านหนึ่งนะครับ จุก2ชั้นนะตัวนี้เราจะเอาลมออกก่อน อันนี้ปิดไปก่อนเดี๋ยวเป่าลมเข้าก่อน เดี๋ยวมาดูเป่ากี่ครั้งเต็มหมอน ห้าครั้งห้าครั้งนี้ ยังนิ่มๆอยู่นะฮะ5 ครั้งเดี๋ยวครั้งที่6แล้วกันครั้งที่6แล้วกัน ถ้าเป่ามัน6ครั้งโอ้ตึงมากนะครับ6ครั้ง ก็จะตึง นะครับหมอน เดี๋ยวมาลองนอนกันดีกว่า โอ้6ครั้งนี่ ผมไม่ไหวนะฮะเอาสักประมาณ5ครั้งก็พอนะผมว่าเนาะ เพราะว่าถ้าถึง6ครั้ง มันตึงเกินไปนะฮะหมอนตรงนี้ตึงเกิน เดี๋ยวมานอนดู อันนี้ผมยังไม่ปิดลมนะผมลองดูเฉย นอนสบายนะแต่หมอน ไม่ควรเป่าให้มันตึงนะฮะเพราะว่าเวลาเรานอนตัวนี้มันจะแข็งมากเกินไปนะครับทำให้เวลาเราพลิก หัวเราอาจจะหล่นได้เพราะว่า มันสั้นอยู่นะฮะ ใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวตัวหมอน ผ้าเขาค่อนข้างดีอยู่นะผมว่าผ้าหนาอยู่ เดี๋ยวลมออกนิดนึงก่อน เอาไม่ เมื่อกี้ตึงเกิน แค่นี้พอ หรือ ประมาณนี้โอเคไม่ต้องเป่าตึงมากนะฮะ ตัวนี้ก็ สามารถนอนได้แล้วนะครับ แต่น่าจะยังไม่เต็มที่ผมว่าใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-10 นาทีนะฮะ ก็ลมเต็มแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าลมเต็มแล้วนะครับเนี่ย แต่ถ้าเราอยากให้ตึงกว่านี้ก็ต้อง ตรงนี้เขาบอกว่าเป่าได้นะครับเป่า ให้เป่าลมเข้าเดี๋ยวเป่าลมเข้าดูจะเป็นยังไง เป่าแล้วก็ปิดนะครับ อ๋อ โอ้โหสุดยอด เรานอนก่อน โอ้ นอนดีมาก ผมหนักอยู่ที่60 65 67นะครับประมาณนี้นะครับน้ำหนักผม เรานอน ไม่ถึงพื้นนะครับ ขนาดตะแคงไม่ถึงพื้นนะฮะ ไม่ถึงพื้นอันนี้ยังรองรับได้เลย สุดยอด แต่ว่าถ้าใครต้องการตึงกว่านี้นะครับสามารถต่อให้ ตึงขึ้นได้กว่านี้อีกนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าตึงแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวมาวัดดู ตามขนาดที่เขาบอกว่า ความกว้าง อยู่ที่60นะฮะ60 นี่60นะครับ ความกว้างอยู่ที่60ความยาวอยู่ที่100แต่ถ้าเป่าลมเข้านะครับถ้าเป่าลมเข้าหมอน ความยาวจะอยู่ที่180พอดีนะครับแต่ถ้าเรา ยังไม่เป่าลมเข้าหมอนก็น่าจะ185ตามที่เขาบอกนะฮะ แต่ถ้าเป่าลมเข้าแล้วนะครับเอาลมเข้าหมอนเรียบร้อยนะครับ มันจะอยู่ที่180นะครับอ่ะไอตัวนี้ผ่านไปนะครับเดี๋ยวออกก่อน มาดูตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่า ความกว้างน่าจะอยู่ที่130โอ้มองไม่เห็นเดี๋ยวออกก่อนเนาะ โอเค130โอ้ ตัวใหญ่นี่ดี ตัวใหญ่นี่ดีกว่า ตัวเล็กด้วยนะผมว่ามันกว้างดี ตัวนี้อยู่ที่130นะฮะ130พอดีเลย ตัวนี้ก็อยู่ที่ความกว้างเขาบอกว่าความยาวเขาบอกว่าอยู่ที่2 เมตรพอดี ใช่ไหม ไม่รู้เว้ย180เช่นเดียวกันนะฮะ ก็180อยู่ที่180นะครับ ความยาวอยู่ที่180อันนี้ก็ถือว่าตึงแล้วนะฮะ โอ้ ผมว่านอนดีนะ อันนี้นอนดีอ่ะ ตัวใหญ่นี่นอนดีมาก เดี๋ยว ปิดข้างหนึ่งไว้ เดี๋ยวเป่าลมเข้าให้มันแน่นกว่านี้อีกนิดนึง แน่นไหมวะ แน่นนะ ไม่แน่นว่ะแน่นดีมาก ปล่อยอย่างนี้นะ นี่ โอ้ ลืมบอกไปเขาบอกว่า ความหนาอยู่ที่3 มิล 3 มิลเหรอ โอเค ก็โอเคอะ3 มิล 3 มิลอยู่นะฮะ เดี๋ยวตัวนี้ปอกหมอนก่อน มันแตกไปสองข้างนะฮะ โอ้3 ครั้งยังไม่เต็มนะฮะ 5 ครั้งก็ยังไม่เต็มแสดงว่าตัวนี้ใหญ่กว่า โอเคประมาณ6 ครั้งนะฮะใหญ่ๆนะครับ6 ครั้ง เป่าขึ้นอีกเลย โอเค6 ครั้งโอ้ตึงมาก นี่นะฮะ นี่ตึงเกินเอาออกอีกนิดนึง ตึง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 ครับ โอเคพอแค่นี้พอนะฮะให้รู้ว่าเป็นหมอนพอเนาะ แล้วนอนดูอันนี้ กว้างอ่ะ นี่ใช้ได้เลยอะครับ ดีมาก นอนสบายครับ พลิก โอ้ ตัวเราไม่ถึงพื้นเลยนะฮะนอนถือว่ายอดเยี่ยมมาก ครับผม ขณะที่เรากางเสร็จนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับของ ยี่ห้อเขาเรียกว่า Naturehike นะฮะ มาดูด้านนี้ดีกว่ามอง ผิดของ นี่นะฮะ Naturehike นะฮะ ของเขาก็ดีนะฮะผมว่าผ้าเขาก็หนาดี นะครับนี่คือ เบาะลมที่สามารถพองตัวได้เราไม่เป่าก็ได้นะฮะเราไม่เป่าลมเข้าไปก็ได้เราสามารถที่ปล่อยให้เขาพองตัวขึ้นเองแล้วเราก็ปิดลมไว้นะฮะปิดจุก ก็สามารถนอนได้แล้วนะใครต้องการที่ ให้มันตึงกว่านี้ เราสามารถที่จะเป่าลมเขาได้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับราคาของ เบาะเดี่ยวๆก็จะอยู่ที่600กว่าบาทนะฮะ ของแบบเตียงคู่แบบนี้นะครับเบาะคู่แบบนี้ ราคาอยู่ที่ 1,100 กว่าบาทนะครับ 1,100 กว่าบาทนะครับ ก็ ถือว่าเป็นราคาที่ โอเคนะครับถ้าใครนอน2คนผมแนะนำให้ใช้เตียงคู่ดีกว่านะฮะ มันดูกว้างกว่าเพราะว่าตัวเดี่ยวจะแค่ ความกว้างของแค่60เองนะฮะ60 เซน แต่ตัวคู่เนี่ยความกว้างเขาอยู่ที่130ก็แสดงว่าความกว้าง ของไอตัวเตียง ถ้าแบ่งเป็นสองอันมันก็อยู่ที่ 65ใช่ไหม65ใช่65ก็กว้างกว่า5เซน นะฮะ ก็ถือว่าผมว่าใครนอนคู่ก็ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ราคาถูกกว่า เพราะว่า ดูจากราคาแล้วถ้าตัวนั้น2อันก็จะเป็น 1,200 นะฮะอันนี้1,100อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนเก็บดีกว่านี่ผมขออนุญาตเก็บเลยเวลาน้อยนะฮะ อ่ะมา โอเคครับแล้วมาเก็บกันดีกว่านะฮะตอนนี้ก็เปิดจุกให้ลมออกนะฮะ เปิดจุกลมออกก่อน ตัวนี้ ที่ผมบอกนะครับมีจุกสองที่นะฮะตัวนี้ปิดไปเลยนะครับมาเปิดด้านนี้นะครับด้านนี้ ลมเขาจะออกไล่ลมออก ลมหมอนออกแล้วครับปิดไว้เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ทีนี้เอาลมตรงนี้ออกนะฮะก็ ให้พับเข้ามา พับครึ่ง พับครึ่งนะฮะ ครึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ ให้รีดเลย ทีนี้เอาลมออกก่อนนะครับต้องปิดไว้ก่อนนะครับ ต้องปิดไว้ก่อนเดี๋ยวลมเข้าอีก มันเก็บใหม่นะครับ ผมปิดจุกนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เอาที่รัดมาใส่เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ เราก็รัดไว้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่ซอง นี่ซองเขาใส่ เราจะเก็บได้เหมือนเดิมไหม โอเคนะฮะ เราสามารถเก็บได้เหมือนเดิมครับ โอ้เก็บง่ายนะฮะเก็บง่าย เล็กเหมือนเดิมอยู่ ใช้ได้ครับ ทีนี้มาดูตัวนี้นะฮะ ตัวใหญ่ โอเคครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ อาจจะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะเพราะว่าเวลาเราพับ มันจะบิดออกนิดหน่อยนะฮะอย่างนี้เราก็ใส่ แล้วก็ใส่ถุงกลับเหมือนเดิมนะครับ มาใส่ถุงกลับเหมือนเดิม ไม่เป็นไรนะเพราะว่าถุงห่อเขาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับ สามารถใส่ได้นะฮะ นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ Naturehike เดี๋ยว เอาไว้ก่อน มีอีกตัว อันนี้ยังไม่แกะนะฮะ สองตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รีวิวให้ดูว่า ของที่สั่งจาก Lazada เป็นแบบไหนนะครับ ของ Naturehike ก็ถือว่า ผมว่าดีนะสำหรับผม ถึงอาจจะเป็นการซื้อครั้งแรกก็จริงนะครับ แต่ว่าผมว่ายี่ห้อของ Naturehike เขามาตรฐานอยู่ พอสมควรนะครับ เพราะว่าผมเคยซื้อพวกเต็นท์พวกอะไรของเขาก็ดีนะฮะ สามารถที่จะ กันนงกันน้ำแบบ เต็นท์ที่มีราคาสูงๆนะฮะแต่ของเขาราคาย่อมเยาก็ผมว่าใช้ได้นะฮะก็ใครที่สนใจ จะซื้อนะฮะก็ลองไปเข้าไป search หาที่ ของ Lazada ก็ได้นะฮะไม่ได้โฆษณาให้เขานะฮะแต่ว่า ผมว่าของเขาพอใช้ได้นะครับ ไม่ถือว่าพอใช้ได้ถือว่าดีเลยแหละนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะฮะจะรีวิวอะไรให้ดูอีกก็ คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ